เพียงก้าวขึ้นมาบนเรือน คุณจะย้อนสู่วิถีที่เรียบง่าย แต่ลึกซึ้งเกินกว่าคำว่าบ้าน
มาค่ะชวนทุกคนมาสัมผัสบ้านเรือนไทย ความเรียบง่ายที่เข้ากับวัฒนธรรมและวิถีของคนไทย ไม่ใช่แค่เพียงบ้าน แต่คือบทเรียนทางภูมิปัญญาที่คนไทยสั่งสมไว้ทุกต้นเสา ทุกแผ่นไม้ เรือนไทยจะถูกยกพื้นสูงเพื่อให้ลมพัดผ่าน ใต้ถุนกลายเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ ใช้ทั้งเก็บของ ทำงานกลางวัน หรือแม้แต่เลี้ยงสัตว์ ปลูกผักรอบบ้าน ก้าวแรกที่เดินขึ้นบันไดไม้ กลิ่นหอมอ่อนๆของไม้เก่าลอยมาแตะจมูก เหมือนพาเราย้อนเวลากลับไป เสียงพื้นไม้ลั่นกรอบแกรบ คล้ายคนโบราณกำลังเล่าเรื่องอยู่ข้างหูเลยค่ะ ในส่วนของครัวไฟเราจะเห็นเตาดิน หม้อดิน และเครื่องจักสานที่ใช้วางเครื่องปรุง ทุกอย่างดูเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความชาญฉลาด บ้านเรือนไทยจะวางครัวไว้ด้านหลัง เพื่อให้ควันไฟลอยออกไปได้สะดวก
วันนี้ทำกับข้าวเยอะเลยค่ะ ใครหิวก็มากินด้วยกันนะคะ
วันนี้หยิบตะหลิวผัดกับข้าวง่ายๆ รอเพื่อนๆมานั่งกินบนชานกันค่ะ เรือนไม้ที่ไม่มีห้องหับเยอะนัก เป็นวิถีที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง เหมาะกับการใช้ชีวิตของคนรุ่นก่อน เน้นพื้นที่เรือนชานโล่งๆโปร่งสบาย ทำให้ลมพัดเย็นตลอดเวลา ไม่ต้องพึ่งแอร์ ทุกอย่างคือการออกแบบที่ตอบโจทย์สภาพอากาศไทยจริงๆ เหมือนบ้านหายใจได้เองเลยค่ะ เพราะช่องลมช่องหน้าต่าง ถูกจัดวางให้แสงและอากาศเข้ามาพอดี หลังมื้ออาหารที่อร่อยและอบอุ่น ก็มีกิจกรรมเล็กๆของแต่ละคน ชานบ้านกลายเป็นเวิร์กช็อปเล็กๆ ที่ใช้ทำงานฝีมือ ในส่วนของห้องนอนมีความสงบเงียบ ดั้งเดิมจะไม่มีเตียงใหญ่แบบนี้ค่ะ แต่จะปูฟูกหรือเสื่อแทน ใช้เพื่อลดความร้อนและให้ความรู้สึกใกล้ชิดธรรมชาติ ผนังไม้ระบายอากาศได้ดี หรือจะนั่งสานตะกร้าด้วยไม้ไผ่ เสียงแกรกๆของไม้ไผ่ที่ไขว้ไปมา มีเสน่ห์จริงๆค่ะ เมื่อเพื่อนลาลงบันไดไม้กลับไป แสงอาทิตย์ยามเย็นที่ทอดผ่านหน้าจั่ว ยืนมองแล้วก็คิดว่า บ้านเรือนไทยไม่ได้ถูกสร้างเพื่อความหรูหรา แต่มันถูกสร้างเพื่อให้คนอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับลม อยู่กับฝน และอยู่กับกันและกัน บางคนอาจมองหาความสะดวกสบายในคอนโดสูงเสียดพ้า แต่เรือนไทยกลับสอนให้เรารู้ว่า ความสุขอาจอยู่แค่การนั่งรับลมบนชาน แกว่งพัดใบตาลคุยกับเพื่อนบ้าน เท่านี้ก็มากพอแล้วค่ะ บนคอนโดสูงอาจให้วิวเมืองที่สวย แต่เรือนไทยให้วิวชีวิตที่สงบดีนะคะ บางทีเราไม่ได้อยากย้อนเวลาหรอก เราแค่อยากกลับไปนั่งชานไม้ ฟังเสียงลม เหมือนวันที่หัวใจยังเรียบง่าย ไม่วุ่นวาย แต่ในความจริง บ้านในแต่ละยุคสมัยก็ทำหน้าที่ได้ดีแตกต่างกันไปค่ะ แล้วคุณล่ะชอบบ้านแบบไหนกันคะ คอมเมนต์บอกเลยค่ะ
เพราะเรือนไทยไม่ใช่แค่ที่อยู่ค่ะ แต่คือที่ยืนของวัฒนธรรมไทยของเรา